โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Type-J นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Xshot เกมดังในตำนานนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นปืนลูกซอง Frost Cold กันนะครับเป็นปืนลูกซองนะลูกซองแปดดาว ซึ่งอ่าเมื่อเดือนที่แล้ว จี เอ็ม เพิ่งได้เอาเข้ามาขายใน Item Mall นะครับ แต่ณปัจจุบันเขาก็ได้เอาออกไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาขายอีกหรือไม่นะครับ มาเดี๋ยวผมลองเล่นโหมดมัมมี่ให้ดูเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับท่านผู้ชม มาเขาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็นี่เป็นลูกซอง สิบห้า นัดนะครับ ข้อดีของลูกซองนี้ก็คือแม็กซ์สำรองเขาไม่จำกัดนะครับ สามารถยิงได้เรื่อยๆเลย มาใครเป็นไหมนู่นเป็นเฮ้ยถ้ามายืนยิงตรงนี้มันไม่ได้ครับ เราต้องลงไปบูครับ จะได้เห็นประสิทธิภาพของลูกซองตัวนี้นี่นี่ นี่ยิง นี่เป็นไงล่ะ เรื่องความแรงผมก็ไม่แน่ใจว่าแรงเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย ส่วนเรื่องกระเด็นนี่ ผมไม่รู้ว่ามันกระเด็นไหม เอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ขึ้นขึ้นหอครับ ขึ้นหอ ขึ้นหอ ให้เพื่อนในหอช่วย เอ้ยเขาเขามัมมี่เขาไม่เล่นอ่ะ เอ้า โดนเลยเอ้ยมันน่าบ้าเลย มาครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะขอเน้นอัดในส่วนที่เป็นคนนะครับ เพราะว่ามัมมี่ผมกลัว ผมกลัวเพื่อนคนจะเบื่อ <coughs> อ้าผมเป็นว่ะ มาครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเฮ้ย มีคนเป็นแน่ๆมีคนเป็นแน่ๆมีคนเป็นแน่ๆผมขึ้นหอดีกว่า หอปลอดภัยสุดละเอ้ยมันทุกที่มันดูอันตรายไปหมดเลยปึ๊บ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 มือต้องประสาทต้องไวประสาทต้องไวนี่มาดิ นี่มาดิ นี่มาดิ นี่มาดิเป็นลูกซองกระเด็นอยู่นะครับกระเด็นอยู่นะครับ โอ้มากลับมากันอีกรอบนึงนะครับโอ้โห เป็นมัมมี่นี้ไวเหลือเกิน แต่ห้องนี้คนก็น้อยนะครับ มันก็เลยเอออาจจะไวหน่อย ตอนนี้เราจะวิ่งขึ้นหอกันนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ ที่อ่าแม็กซ์สำรองเขาไม่จำกัดยิงได้เรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงคอยพะวงเรื่องกระสุน อ๋อยิงไม่โดน แล้วแถมก็ใช้กระสุนไวเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิ มาบัตนาบัตนาหน่อยไหม มาดี มาดี ที่กระเด็นนี้ไม่ใช่ลูกซองผมนะครับ คือบอมนะ <laughs> กระเด็นเพราะบอมนะครับ ได้เสียงใกล้ๆน้องโหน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 เอาเฮ้ยข้างหลังก็มี โอ้โหโดนเลย กูเป็นอีกแล้ว มาครับ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะว่าไฮไลท์คนนี้เป็นน้อยเหลือเกิน เป็นมัมมี่ซะส่วนใหญ่อะ เฮ้ยไม่เอ้ยตรงนี้คนเยอะละเดี๋ยวผมไปหอดีกว่า หอดีกว่าไปหอดีกว่า หอน่าจะปลอดภัย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วนี่แหละทดสอบประสิทธิภาพลูกซอง กระเด็นอยู่ กระเด็นอยู่ชะงักอยู่ชะงักอยู่ชะงักอยู่ โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นอีกแล้ว <laughs> ถ้าคุณผู้ชมเบื่อก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะเป็นมัมมี่ง่ายชิบหาย ส่วนตัวคิดว่าลูกซองนี้ในเรื่องของแรงต้านแบบยิงให้กระเด็นโอ้เป็นอีกละ ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้อะไรจากคลิปนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ถือว่ามาดูเอาขำๆเนาะ เพราะว่าผมก็ เพิ่งหัดทำ YouTube เป็นครั้งแรกก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยใต้หอ เฮ้ยตอนนี้เล่นใต้หอตอนนี้เล่นใต้หอเฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆมาก เอาเฮ้ยอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย กระเด็นไปกระเด็นไปกระเด็นไป นี่ครับนี่ครับเติมกระสุนไวมาก ไป ไป ไปยิงไม่โดนเลยไป ไป ไปเอ้ยมันมาเอามันมาเอาผมมันไม่เลงกันนั่นเลย ไป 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 ไปนี่แตกด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> แม่งเมินบอมม่วงเลยแม่งมาหาผมอ่ะแม่งเห็นผมเป็นลูกซองไง คิดว่าแบบเออแม่งลูกซองกระจอกกระจอกทำไมก็ไม่ได้หรอก เปล่าหารู้ไหม แรงอยู่นะแรงอยู่นะ อะไรเนี่ยโอ้แม่งโดนไปหมดเลยดูไม่รู้เรื่องละ โอเคตายเงียบจังวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เพื่อน โอ้โหแม่งพวกกันนี่หว่า งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครผ่านมาเห็นก็ ขอบคุณมากนะครับหรือถ้าใครเผลอกดเข้ามาดูโดยไม่ตั้งใจก็ขอขอบคุณเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ